ดูแลตัวเองเหรอจริงๆเป็นคนแรดตั้งแต่เด็กเลยนะคะเพราะว่าห้าขวบก็เริ่มแต่งหน้าแล้ว เพราะว่าพี่แต่ร้องเพลงตั้งแต่เด็กไงชอบแต่งหน้าตั้งแต่เด็กเลยแพงแบบ
แพงสุดเคยจ่ายเท่าไหร่
สัก สามแสนเนาะ ใช่รวมรวม skincare อะไรอย่างเงี้ยนะเวลาไปเดินพวก counter brand เป็นคนที่ไม่ค่อยดูแลตัวเองในเรื่องของผิวกายเท่าไหร่เพราะว่าพี่แต่เป็นคนสมบุกสมบันอะเวลาไปเที่ยวทะเลก็
ค่ะ ค่ะ
ถ่ายสู้แดดโพสสุด
สุดๆ แล้วอย่างนี้พี่แต่มีตัวไหนที่แบบใช้ตอนอาบแดดหรือว่าตอนเจอแดดบ้างไหมคะ
อันนี้คือเคล็ดลับนางแบบ Victoria's Secret ที่เขาขาเงาเงาเดินบนเวทีกันอะไรอย่างเงี้ยเธอดูสิ
ว้าวเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแต่หนูอะอยากรู้อะเรื่องไอ้ลิปลิปทองคำลิปลิป
เนื้อมันนุ่มมากล็อกสี <laughs> อ่า
หมายถึงแบบเป็นลิปสายมูได้
ทำพิธีอ่าลักษมีนารายณากรรมลาบูชาเป็นเกี่ยวกับอ่า ขอพรพระแม่ลักษมีและพระนารายณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีมวลสารที่พี่แต่เอาใส่ลงไปในนี้ด้วยเขาก็ลอง ลองของกันอะไรอย่างงี้ว่าแบบปกติแฟนไม่ค่อยมารับที่ทำงานวันนี้ทาแล้วแบบลองดูอุ้ยแฟนมารับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ เพื่อนๆทุกคนในช่อง Archita Station ค่ะ เปิดประเดิมกันด้วยคลิปแรกนะคะ กับรายการเคาะโต๊ะนะคะ ที่วันนี้เราจะมาบุกบ้านของเจ้าของเพลงนี้เลยนี่เลยบัมบาดีบาดีบัมบัมบาดีบาดีบาโยบาดีบาดีบัมบัมนี่ แล้วก็คือตรงนี้เป็นที่ในตำนานที่แบบยอดวิวน่าจะสิบล้านนะคะ ก็คือเป็นตอนที่พี่กระแตเนี่ยเต้นอยู่ใต้น้ำแบบนี้เลยขึ้นไปบุกโต๊ะเครื่องแป้งของพี่กระแตกันค่ะ มัมมัมมัม
Burning for you
หนูซ้อมเต้นมาเลยนะพี่แต่
โอ๊ย ฉันว่าฉันอะผอมแล้วนะฉันเจอน้องอะผอมกว่าอีกเลยสวัสดีค่ะสวัสดีกันก่อน
เราผอมเพราะเวอร์สลีมนี
อ่าแน่นอนน่ารักอะ
่ แต่ว่าเข้ามาคือตกใจมากเขาบอกพี่แต่ว่านี่คือเท่าขนาดเท่าบ้านหนูข้างหลังค่ะ
ว้ายไม่เลย
นี่คือแค่ห้องแต่งตัวโอ้โห
ห้องห้องแต่งตัวคือเวลาเราเราออกงานอะคือช่างจะเยอะช่างหน้าช่างผมช่างแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ห้องห้องแต่งตัวมีห้องแต่งตัวนิดนึง
ค่ะ เฮ้ย มีห้องแต่งตัว
คำถามคือสีดำดูแลยากไหม
ต้องถามแม่บ้าน <laughs> จริงๆก็ไม่ได้ยากนะพี่แต่รู้สึกว่าดีด้วยซ้ำเพราะมันเห็นฝุ่นง่ายพอเราเห็นความเปื้อนเราจะได้ยิ่งเก็บไงมันจะยิ่งสะอาดอย่างเงี้ย
เออแต่ก็จริง
ไหม อันนี้อันนี้พี่แต่สั่งทำนะเป็นแบบพิเศษปกติมันจะเป็นคริสตัลที่เป็นแบบห้อยๆแต่อันนี้พี่แต่สั่งเป็นรูประฆัง
เพราะอะไรคะจะได้เรียกเงินเรียกทอง
อ่าเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่อะ <laughs> เป็นความเชื่อ
ให้รายการอื่นของพี่ฝนมาสัมภาษณ์แล้วกันเราเราไปเราไปบุกโต๊ะเครื่องแป้งของเรากันดีกว่าเอออยากรู้ว่าพี่แตนเนี่ยอยู่ในวงการมานานมากเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนไหนคะ
ได้ ค่ะ ดูแลตัวเองเหรอจริงๆเป็ เป็นคนแรดตั้งแต่เด็กเลยนะคะ เพราะว่าห้าขวบก็เริ่มแต่งหน้าแล้ว เพราะว่าพี่แต่ร้องเพลงตั้งแต่เด็กไง ไปประกวดร้องเพลงตามงานวันเด็กนะห่อหม้อไหกะละมังทีวีอยากได้หมด ชอบแต่งหน้าตั้งแต่เด็กเลย
เออ แล้วตอนเป็นนักมวยอะพี่กระแต
ตอนเป็นนักมวยก็ถือว่าเป็นช่วงที่ร้องเพลงเหมือนกัน ก็ก็แต่งหน้า
ค่ะ
เป็นนักมวยคนเดียวที่แบบขึ้นเวทีแล้วสวยเช้ง นึกว่าขึ้นมาประกวดนางงาม พี่แต่ก็คือกางเกงมวยสีชมพูตัดเอง ผ้าประเจียดชมพู มงคลชมพู เปียผมแต่งหน้า ขึ้นไปแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงพี่
แต่โหดนะ เวลาไปแบบไปต่อยมวยต่างจังหวัดเปิ้ลก็จะมีการแบบเล่นแบบว่าฝ่ายไหนแพ้ฝ่ายไหนชนะเขาเรียกเล่นมวยกันอะ
ค่ะ
ทุกคนก็คือบอกกูแพ้แน่ขึ้นมาน่ะทรงอะเพราะว่าแบบโอ๊ยออนแอนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แต่ก็ได้อยู่
อ่า เฮ้ยถือว่าใช้ได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นทริคของการแบบให้คู่ต่อสู้เออ
<laughs> ที่ต่อยมวยตอนเด็กๆใช่ หลอกคู่ต่อสู้
คิดว่าเราเป็นคนแบบผู้หญิงตัวเล็กตัวน้อย
อืม เข้าเข้าไปดูกระแตต่อยมวยได้นะ มีคนเอาไปลง search นะว่ากระแตชกมวยขึ้นเต็มเลย ไปดูว่าโหดขนาดไหน
เออ
ไปดูว่าโหดขนาดไหน
เออ อยากรู้ว่าพี่กระแตทำแบรนด์ของตัวเอง แต่ว่ามีแบบเครื่องสำอางหรือว่าสกินแคร์แบรนด์อื่นที่ใช้ไหมคะ
ใช่ค่ะโอ้เยอะแยะเลย อันเนี้ยอันเนี้ยคือเป็นแก๊งส่วนหนึ่งที่พี่แต่ใช้จริงๆอ่ะมีห้องน้ำอยู่ข้างในห้องนอนอีกอันหนึ่งอันนั้นเปิดออกมาก็คือเกือบพันขวดอะสกินแคร์จริงๆ
ค่ะ โอ
อยากพาไปมากเลยแต่ว่าไปรอบหน้า <laughs> อันนี้เป็น
้ โอ้โหอีพีสอง อี พี สอง
<laughs> นี่ค่ะ พี่แต่ชอบนวดหน้าก็จะใช้นี่เคลเดโป
อ่า
ใช่ไหมละเมอะไรพวกแบบยิบแซงที่แบบสำหรับก่อนแต่งหน้าใช่ไหมแบบช่างเขาจะใช้กันแล้วก็ก็เลยซื้อตามมาแล้วก็รู้สึกว่าทาก่อนแต่งหน้ามันเพิ่มความชุ่มชื้นเราอายุเยอะ
ค่ะ
ก็รู้สึกผิวแห้งเวลาทาแป้งแล้วมันจะไม่ค่อยดีค่ะ
เฮ้ยแสดงว่าพี่กระแตให้ความสำคัญกับการนวดหน้าก่อนแต่งหน้ามาก
โอ้ชอบมากเป็นคนนวดไล่รีดน้ำลงน้ำเหลืองอายุเยอะเนาะ <laughs> รีดลงคออะไรอย่างเงี้ยเป็นขยันมากเลยมีเครื่องนวดเต็มไปหมดเลยนึกว่าอยู่สปาในห้อง
แต่พี่แต่ดูได้นอนน้อยมากเลยอะวันหนึ่งทำอะไรเยอะมากเลยอะ
นอนน้อยใช่ เราร้องเพลงดึกกว่าพี่จะเล่นคอนเสิร์ตเสร็จเที่ยงคืนตีหนึ่งกว่าจะล้างหน้าล้างตากว่าจะไถมือถือกว่าจะหลับก็คือตีสองตีสามเนาะ
ค่ะ แล้วนอนน้อยอย่างนี้พี่กระแตมี
ค่ะ
eye cream ตัวไหนไหมคะ
ละแมนะ
อ่า
แต่ว่าอยู่อยู่ในห้องนอนเป็นกระปุกเล็กๆอะชอบเน้นอะไรก็ได้ที่ครีมมันหนักอะจริงๆเนี่ยซื้อมาใช้ก็ไม่ทันหรอกแต่เอามาดู เพราะว่าเรากำลังจะมีแบรนด์สกินแคร์ของตัวเองตอนนี้ที่เอามาลองใช้ อันนี้ก็เป็นเซรั่ม
เอาละ
in oil ของพี่แต่ค่ะ มันจะมีตัวอ่า
ตัวเม็ดเม็ด
ใช่ มันจะมีสกินแคร์ด้านในเดี๋ยวเดี๋ยวไว้มาบอกรายละเอียดใช่
อุ้ยช่ำ
มันจะฉ่ำแล้วก็เขาจะแตกตัวแล้วทำให้ผิวมันเด้งๆนุ่มๆเวลาก่อนแต่งหน้าหมด
เมื่อไหร่พี่กระแต
น่าจะประมาณอ่าต้นปี
ค่ะ
หน้าปีหน้าค่ะ
ตัวไหนที่ใช้อีกบ้างคะพี่กระแต
ถ้าผิวพี่แต่จะชอบทาอะไรที่มันแบบฉ่ำๆก็เนี่ยเนี่ยพวกเนี่ยทอมฟอร์ด
เออ ทำไมอ่ะพี่กระแตเพราะว่าอันนี้คือต้องใช้ on stage ป่ะคะหรือว่ายังไง
แต่ใช่ประเด็นคือใช้ on stage จริงๆ เรามีแบรนด์แบรนด์ของพี่แต่ก็ทำเหมือนกันอ่ะ พี่ก็ได้ inspiration มาจากพวกนี้แหละ ให้ลองให้ลอง แต่อันนี้เป็นสีโทนพี่แต่ไง ผิวพี่แต่ลอง เป็นอันนี้ skincare ใส่ glitter แล้วผิวฉ่ำอันนี้ที่น้องแอนโทเนียทาออกงาน แล้วคนถามว่าทำไมผิวนางสวย
อ่าโอเค
เนี่ยมันจะวาว คนนี้คนนี้ก็ได้ แต่ว่าคนนี้จะวิ้งน้อยหน่อย มันเหมือนวิ้งเยอะแต่ทาแล้วมันไม่ค่อยวิ้ง
อันนี้หนูก็มีแต่อันเนี้ยพี่แต่รู้ไหมว่าเป็น item ที่หายากมากทุกคนของ Chanel อันนี้คือใครได้ไปคือแบบว่าโชคดีมากหนูเห็นเขาไปขาย
<laughs> ใช่ มันหมด ใช่ไหม
presale กันแบบ
อ๋อ มันเป็นน้ำหอมด้วยอะน้ำมันหอม
ใช่ค่ะแพงมาก
มีตัวไหนที่แบบว่าเวลาเราไปอาบแดดแล้วใช้
เป็นคนที่ไม่ค่อยดูแลตัวเองในเรื่องของผิวกายเท่าไหร่ เพราะว่าพี่แดเป็นคนบุกสมบุกสมบันอะเวลาไปเที่ยวทะเลก็
ค่ะ ค่ะ
ถ่ายสู้แดดโพสสุด
สุดๆแล้วอย่างงี้พี่แต่มีตัวไหนที่แบบใช้ตอนอาบแดดหรือว่าตอนเจอแดดบ้างไหมคะ
พี่แต่ไม่ค่อยทาจะฉีดฉีดเอา แล้วผิวมันเงา เวลาถ่ายออกมาแบบวู้ผิวแบบ Victoria's Secret เนี่ย <laughs> ใช่
รู้แล้วเคล็ดลับความดูเซ็กซี่อย่างนี้นี่เอง
ใช่ อันนี้ก็ฉีดหน้า ถ้าฉีดหน้ามันจะไม่เงา มันจะไม่ฉ่ำ
เออแล้วทำไมพี่กระแตไม่ใช้ครีมไปเลยพวกโลชั่นทากันแดดเอ่ยใด
ชอบทา oil พอทา oil เสร็จทากันแดดอีกมันหลายชั้นแล้วมันหนึบหนับอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าใช้สเปรย์มันก็ง่ายดี
ใช้ oil ตัวไหนนะคะ
oil ก็เมื่อกี้อย่างที่อ่า
oil ก็ตัวเมื่อกี้
แล้วก็ มีอ่ะนี่นี่นี่
Tom Ford Chanel แล้วก็มีเคที่
คนนี้ดี คนนี้เงามากเลยอ่ะ
อันนี้คือ oil เหรอคะเฮ้ยหนูเพิ่งรู้ว่าเขามี
ใช่อ่ะ เป็นเนื้อ oil ที่
อืมโอ้
ฉ่ำแล้วมันไม่ได้ไม่ได้ oil น้ำน้ำเหมือนแห้ง
ฉ่ำมากทุกคน
อันนี้คือเคล็ดลับนางแบบ Victoria's Secret ที่เขาขาเงาเงาเดินบนเวทีกันอะไรอย่างเงี้ยเธอดูสิ
ว้าวเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เนื้อมันนุ่มมาก พี่แต่ว่าไม่น่าแพงประมาณ
ไม่ถึงพัน
ใช่เจ็ดแปดร้อย
ใช่ค่ะของวิกตอเรียเฮ้ยโอเค
อืมใช่ไม่แพงด้วยแล้วดี
ตัวนี้ item นี้ดี อยากรู้น้ำหอมด้วยค่ะไหนๆก็มาโซนนี้แหละ
น้ำ น้ำหอมเนี่ย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เวลาไปงานแล้วหยิบง่าย แต่ในห้องนอนมีอีกเป็นเยอะเหมือนกันไม่ถึงไม่ถึงมือโอ้ไปไว้ตรงไหนได้
งั้นขอสามขวดที่แบบคือฉีดแล้วบัมบัมบนเวทีเนี่ย
เชื่อไหมกระแตเป็นคนที่ใช้น้ำหอมกลิ่นผู้ชายกลิ่นเนี้ยคล้ายผู้ชาย แต่อันนี้ใช้บ่อย แต่ไม่ได้เหมือนผู้ชายแบบสปอร์ต
ค่ะ
มันจะมีความหวานแต่มีสปอร์ตเล็กๆอืมแต่ไม่ได้เหมือนผู้ชายแบบสปอร์ตแบบพวกไอ้สวาสหรือเบลอไม่เหมือนขนาดนั้น
แต่น้ำน้ำหอมท่านนี้ดี อืม ค่ะ
แต่เนี่ยเห็นไหม
เอ้ยใช่แต่มีน้ำหอมกลิ่นผู้ชาย
พี่ใช้น้ำหอมผู้ชาย เพราะอะไรหรือเปล่า เพราะว่าผู้ชายอ่ะเวลาเขาใช้น้ำหอมเขาใช้น้ำหอมแบบไหน เขาจะฉีดอ่ะเขาก็ต้องฉีดแบบผู้ชายใช่ไหมแสดงว่าเขาชอบแบบนั้นใช่ไหม
ใช่
เราก็ต้องฉีดแบบผู้ชายเพราะเขาจะได้ดมเรา
เขาจะได้ชอบเราแล้วมันได้ผลไหมพี่กระแต แต่ดูแล้วได้ผลเพราะหมดไปแล้วครึ่งหนึ่ง
เห็นปะ อันนี้ก็ดี น่ารัก หอมสะอาดแบบเด็กน้อย
โจมาโลนนะคะ
ใช่ สะอาด
อ่าใช่สะอาด
อ่าสะอาด หอม ดูใจดี
อันสุดท้ายละ
อ่าเหรอ แต่ฉันก็ชอบอันนี้นะ เอาจริงๆอ่ะใช้ง่ายสุดแล้วอ่ะ
อาอีแซง
อืม แต่จริงๆมีขวดหนึ่งที่เป็นสีเข้มๆตัวใหม่อ่ะ
อืม ค่ะ
สีออกน้ำน้ำมันจะออกแดงๆเหมือนดอเช่อ่ะ
อ่ามันน่าจะเข้มเข้มกว่าใช่ไหมคะ
จำได้ไหมมันมีสองรุ่น เออชอบทั้งสองอันเลย แต่อันนี้จะเบากว่า
อืม
อันนั้นจะออกเซ็กซี่หน่อยเข้ามา
หนูรู้สึกว่าพี่กระแตชอบกลิ่นที่มันมีความหนักแน่นนิดนึง
อ่า
จากที่ดูหลายๆอันมันจะไม่ใช่กลิ่นแบบ
เท่
คือต่อให้เป็นสะอาดแต่มันสะอาดแบบมันไม่ฟุ้งอ่ะ มันจะ
ๆอ่า
ตึบๆหน่อยแต่ว่าหอมนะทุกคน
ใช่
ถ้าเป็นลุคที่แบบว่าพลาดไม่ได้เลยของบน on stage นะของกระแตอัน
อ๋อ
เออ
เนี้ยขาดไม่ได้ถ้าแต่งหน้า
dolly eye ฉันขาดไม่ได้อยู่บนเวทีอ่ะฉันต้องเติมฉ่ำๆเลยอ่ะดึงตาขึ้นมาอย่างเงี้ยเพราะมันจะไม่ต้องมีความแบบแม่ๆนิดนึงเนาะอยู่บนเวที
หนูอยากรู้ว่าพี่แต่แต่งหน้าเองหรือไม่
แต่งเองส่วนมากแต่งเองยิ่งไปต่างจังหวัดอะเราแบบช่างหน้าผมอะไรเขาบินไปด้วยไม่ได้เราก็โบกเองจ้าโขกหัวเองทำผมเองเวลาเล่นคอนเสิร์ตจะไม่ค่อยปล่อยผมเพราะเราเต้นเยอะมากแล้วเวลาปล่อยผมเราจะสวยแค่เพลงเดียวมันเปียกแล้วมันแบบโซโฮสเฮมากเลย
ค่ะ
<laughs> มันจะรุงรัง
เจลยี่ห้อไหนที่พี่แต่ใช้หนูอยากรู้แล้วเนี่ย
อันนี้ดีเนี่ยสองอันนี้พี่จะใช้อันนี้โคตรอยู่เลยแล้วมันดีตรงที่มันไม่ขึ้นขาวอ่ะเวลาถ้าเราทำผม
มันจะใสๆ มันจะ
ทำผมเรียบๆนะถ้าเกิดอันเนี้ยดีแล้วก็เอาเนี้ยดามอีกทีเพราะไม่งั้นอ่ะมันไม่อยู่ถ้ามันหลุดปุ๊บแบบมันมันเหมือนคนเหนื่อยอ่ะมันผมมันไม่เรียบร้อยมันต้องเป๊ะมันต้องเรียบมาก
อืมอืม ค่ะ แสดงว่าพี่แต่ก็เคยพลาดมา
โอ้ยบ่อยมาก <laughs> เต้นเยอะมากทุกคนก็รู้ว่าพี่แต่เต้นหนักแล้วเต้นกี่เพลงเต้นเป็นสิบกว่าเพลงชั่วโมงครึ่งบนเวทีไม่ได้ได้พักเลยแล้วถ้า outdoor ไม่ต้องพูดถึงเลยหลังๆมาพี่ไม่ลงรองพื้นเลยดีกว่าเพราะว่าพี่แต่จะลงแค่ skincare เสร็จปุ๊บตบแป้งแล้วเอาสเปรย์ฉีดมันจะอยู่มากเลยและยิ่งเหงื่อออกอ่ะผิวมันยิ่งซึมแป้งมันยิ่งแบบเหมือนมันเซ็ตผิวยังไงไม่รู้แล้วลงมาไม่มีคราบเลยนี่ตลับสวยไหม
อันนี้ที่บอกจากพันละอีกสามตลับพันล้านใช่ไหมคะ
ว้ายสาธุ <laughs> มีห้าสีเป็นแป้งพับของพี่กระแตเองค่ะก็ใช้นวัตกรรมสามนวัตกรรมเลยเป็นนวัตกรรมที่เราหาโจทย์มาเพื่อแก้ไขตัวเองแก้ไขให้ตัวเองใช้แล้วตอบโจทย์ฉันคนเดียวเท่านั้นก็อันนี้นิดหน่อยที่มีแต่ว่าไม่ได้จัดสวยงามอะไรอะนะพี่ก็จัดมั่วๆแต่พี่ก็ชอบใช้คนนี้มันเบาดี
อ่ะ โอ้โห ไม่มี อุ้ยอันนี้หนูชอบเหมือนกัน
ใช่มีเกือบทุกสีส่วนมากพี่จะเน้นแบบตัวเบาๆ Chanel Tom Ford มีมีทุกวันแหละแล้วก็อ่า
อายแชโดว์
อ่า palette eye shadow
โอ้
นี่พี่ไปได้มาโคตรดีเลยชอบชอบแบรนด์นี้อ่ะ
อ่าแพทแมคกราธยา
Yes สวยแบบวิ้งมันตาแตกมากแล้วแบบสีมันสนุกแล้วก็มีพี่คนนี้
ใช่ อันนี้ด้วยติด top สามนาตาชาเดโดนา
ที่สุดและแพงด้วย
อ่ะให้พี่แต่สอนลงตาหน่อยว่าถ้าเป็น on stage แบบทาตาให้มันแบบจึ้งๆมันต้องยังไง
อืม
พี่ชอบติดขนตาแบบที่มันปลายเชิดเชิดหนาๆปลายแล้วก็ขีดกรีดตาเนี่ยพี่จะกรีดแบบเกินขึ้นเฉียวอย่างนี้ไปเลยอะเคยแต่งอ่อนแล้วรู้สึกป่วยเพราะว่ามันจืดเธออย่าลืมว่าฉันเต้นเหนื่อยมากแล้วหน้ามันจะเหนื่อยหน้ามันจะเหนื่อยมากแล้วพี่แต่จะเน้นทาปากแดงเพราะมันจะมันจะสดชื่นเพราะถ้าทานูดปุ๊บป่วย
โอเค อ่า อ่า
อืมแต่งจะแต่งให้ดูแพงดูคลีนไม่ได้เลยบนเวทีอ่ะ
เออเราเคยมีลุคพลาดไหมคะพี่แต่
อ่ะ <laughs> หมวยมั้ง แบบพวกอะไรอ่ะเกาหลีเกาหลีอ่ะ
แต่พี่แต่ก็เป็นคนที่สายฝอแต่มี dolly
อ่ะใช่แปลกไหมตลกมาก
เออ
คือที่มี dolly เพราะรู้สึกว่ามันดูเด็กมันดูสดใสมันดูแบ๊วแบ๊ว
แต่ใดๆอ่ะหนูชอบไอ้ dolly ของยี่ห้อพี่มากเลยนะ
คนนี้มันดีตรงที่ <laughs> มันมีหัวท้ายเนาะมันใช้ง่ายมันใช้ง่ายสมมตินะถ้าพี่เตจะเติมให้ดูตาโตขึ้นเอางี้ดีกว่า
ใช่ เอาละ on stage แล้วหนึ่ง
อ่ะอันนี้เป็นการเพิ่มมิติขอเติมร่องนี้นิดนึงเพื่อให้เห็น dolly ชัดขึ้นมัน
อุ๊ย
โตขึ้นไหม
ทุกคน before after มาก
อ่ะ
พี่เป็นช่างแต่งหน้าก็ได้ด้วยนะเนี่ยพี่แต่
ชอบแต่งหน้าให้คนอื่นจริงชอบ
ไปเรียนจากไหน
อุ้ยพี่แต่เจอช่างเยอะไงวันหนึ่งอะถามเก่งเป็นเขาเรียกว่าครูพักรักจำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่เติมไหม
มีช่างเขาเคยบอกไหมว่าหน้าอย่างเงี้ยต้องแต่งอะไรเทคนิค
หน้าพี่แต่จะเป็นคนทรงกลมหน่อยหน้าหน้าแบบไม่ได้หน้าเล็กเรียวอะ่ะเพราะฉะนั้นวิธีที่จะต้องทำเลยคือคุณต้องมี bronzer ในการ shading หน้าในการแบบทำให้หน้าตอบแม่ก็มีเพราะว่าสังเกตอะแบรนด์ของพี่แต่คือจะใช้อะไรที่ตัวเองต้องใช้จริงๆก็เป็น bronzer แล้วก็มีไฮไลท์ในการทำให้ให้หน้าเราดูเล็กลงมีมิติหน่อยแล้วก็เน้นทาลิปที่เป็นโทนสีเนี่ยที่เห็นฉ่ำๆอย่างนี้นะมันเป็นลิปสองหัวอันนี้คือลิปที่ขายดีมากๆเลยลิปดูโอลิปฉ่ำ
อันนี้คือขายดีที่สุดของเคที่เลยไหมคะ
ที่สุด
แล้วถ้าฉ่ำขนาดนี้มันจะหลุดใช่ไหม
จบรู้เรื่องแต่หนูอะอยากรู้อะเรื่องไอ้ลิปลิปทองคำลิปลิป
ล็อกสี <laughs> อ่าลิปทองคำเนี่ยจะเป็นลิปอ่าใส่ทองคำเป็นมาร์คทองคำบริสุทธิ์ที่เป็นอย่างนี้มันเป็นสีทองแบบเนี้ยเนี่ยหนูดูแล้วก็มันจะเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิเธออย่าตกใจนะซื้อไปมันล้างไม่ออกมันเหมือนสักปากเลยอะติดทนมากแบบกินข้าวอะไรก็ไม่หลุดถ้าเกิดว่าเป็นลิปสายมูจะเป็นสามสิ่งนี้ก็คือเป็นลิปยิปซีสังเกตดูพี่แต่จะออกแบบให้เป็นอ่า the moon the star the sun
หนูอยากรู้ความเป็นมาเลยพี่แต่ว่าทำไมถึงแบบเป็นลิปสายมูได้
พี่ไปทำที่วัดแขกทำพิธีลักษมีนารายณากรรมลาบูชาเป็นเกี่ยวกับขอพรพระแม่ลักษมีและพระนารายณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีมวลสารที่พี่แต่เอาใส่ลงไปในนี้ด้วยใช่แต่ว่าไม่ค่อยได้โปรโมทเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าซื้อลิปเราเพราะความเชื่อไม่เลยแต่จริงๆก็เชื่อแหละเพราะคนเอาไปอ่ะเขาก็บอกว่าเขาก็ลองลองของกันอะไรอย่างนี้ว่าแบบปกติแฟนไม่ค่อยมารับที่ทำงานวันนี้ทาแล้วแบบลองดูอุ้ยแฟนมารับ
หนูขอทาเลยค่ะ
อะไรอย่างนี้ เป็นลิปมาร์กนะแต่ว่ามาในรูปแบบแท่งแล้วมันก็จะฉ่ำๆ feel แบบลิปมันลิปบาล์ม Dior อ่ะเธอแล้วดูสีดิค่ะ
อุ๊ยแต่หนูแต่หนูชอบ อย่างเงี้ยลิปอะเราซื้อมาต้องสวดไหม
สวดหรือไม่สวดก็ได้เอาจริงๆแต่สวดดีกว่าการที่เราเอ่ยคำที่มันเป็นมงคลมันมันมีคลื่นพลังงานดีๆส่งเข้าไปส่งเข้าไปมันก็เพิ่มความเป็นสิริมงคลได้แต่ว่าพี่ตามีคาถาให้ด้วยคาถาบูชาพระแม่ลักษมี
ห้าละ อ๋อเวลาซื้อไปก็คือจะมีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วปกติพี่แต่ทำคิ้วยังไงให้มันแบบสวยงามเด้งขนาดนี้
ก็มันมีพี่แต่ก็ทำของตัวเองเหมือนกันค่ะเนี่ยตัวตัวมาสคาร่ากำลังจะออกแต่ยังไม่มีขายนะเปิดตัวที่แรกในรายการน้องเลย <laughs> เป็นมาสคาร่าที่แบบปัดแล้วเนี่ยเนี่ยคิ้วก็จะตั้งแล้วก็มันต่อขนคิ้วด้วยทำให้คิ้วหนาแล้วก็ยาวขึ้น
เอาละ
ปกติมาสคาร่าไฟเบอร์มันจะอยู่ที่ขนตาใช่ไหม แต่อันนี้พี่ทำมาสคาร่าคิ้วแต่ใส่ไฟเบอร์ลงไปด้วย
อ่า
เพื่อให้มันต่อขนคิ้ว เพราะบางคนคิ้วสั้นคิ้วบางก็
ค่ะ
ใช้แล้วก็จะหนาขึ้นแล้วก็จัดทรง
หนูอยากรู้ขนตา อยากดูคางขนตาของพี่กระแต
อะ ได้สิ
เอาละ
ลึกมากเลย
อู้
ใช่แบบก็เวลาหาก็หาอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะจัดใหม่อยู่เพราะว่ามันเยอะมากสองสามอัน อันนี้ก็อยู่ใช่
จึงมากพี่แต่
แล้วก็อยู่ในลังห้องเก็บของอีกอะไร
เฮ้ยอยากดูเครื่องสำอางที่ถูกที่สุดของพี่แต่แล้วก็แพงที่สุด
เก้าสิบเก้าบาทนี่ถูกไหม
ถูกค่ะ
พี่แต่ชอบใช้ลิปพี่แต่นั่นแหละลิป matte เก้าสิบเก้าบาท อันนี้ถูก แต่ถ้าซื้อเองอะตั้งแต่ทำแบรนด์มาก็ไม่ได้ซื้อลิปที่มันถูกเลยอะลิป
เออหนูหนูยอมก็ได้เพราะลิปพี่มันถูกมากเลยอะเก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาทแล้วหนูไม่เคยโปรโมทเลยนะพี่ แต่มันขายดีมาก ขายประมาณน่าจะสองสามล้านแท่งแล้วค่ะ จริง ขายเป็นล้านล้านแท่งเลยอะแบบงงมาก แล้วมันครบทุกเฉดแล้วมันมันโคตรติดเลย แล้วไม่หลุดไม่ล่องไม่ร่องไม่คาบไม่อะไรเลยอะ
อ่ะแล้วแพงที่สุดเหรอพี่แต่
แพงที่สุดก็น่าจะเป็นแก๊ง ก็น่าจะเป็นอายแชโดว์แหละ
ใช่ค่ะ อายแชโดว์
เนาะ palette พวกนี้มันแพงแพงสุดๆ
ใช่ใช่ใช่
แพงแบบ
แพงสุดเคยจ่ายเท่าไหร่
oh my god สักสามแสนเนาะใช่ รวมรวม skincare อะไรอย่างเงี้ยนะ เวลาไปเดินพวกเคาน์เตอร์แบรนด์ แต่พี่ไม่ได้เดินบ่อยนะคะทุกคน นานๆ จะไปเดิน บี เอ ยิ้มเลยเห็น พี่กระแต แล้วเป็นคนขี้เกรงใจ บี เอ เรียกทุกเคาน์เตอร์ กูก็ไปทุกเคาน์เตอร์เลยอะไหนๆก็เรียกแล้วหยิบไปอันสองอันเขินๆ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ซื้อก็จะเป็นยังไงอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เราเลือกเคาะโต๊ะได้ถูกคนละ
ใช่
เห็นพี่แตมีเครื่องสำอางเยอะขนาดนี้สุดท้ายแล้วถามหน่อยว่าถ้าเกิดมีสาม item ที่พี่แต่จะพกได้มีอะไรบ้าง
ค่ะ
ขอให้ของเคที่หนึ่งชิ้น นอกนั้นอีกสองชิ้นเอาเป็นอันอื่น
ไปติดเกาะ
เออติดเกาะ
เอาจริงๆเหรอถ้าติดเกาะเหรอ ฉันขาดไม่ได้เหรอ
แต่ว่าติดเกาะแต่ว่าต้อง on stage โชว์มาดากัสการ์
ลิปทองคำ
เฮ้ย
อืม
ได้อีกสองชิ้นพี่แต่
อ่ะ อีกสองชิ้นก็คือ อ่ะ cushion แล้วกัน
เออ
เพราะว่าก็ต้อง on stage ปะคือ
ก็เลยต้องมีนิดนึง
เป็นคนมีขนคิ้วอยู่แล้วเลยไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องคิ้วพวกถ้าเป็นคนอื่นจะหยิบดินสอเขียนคิ้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจริงๆเป็นคนลืมแต่งหน้ากับคิ้วบ่อยมากเลย
ค่ะ ค่ะ
นึกว่าเขียนแล้ว
อ่า
โชคดีเป็นคนเกิดมามีคิ้ว
ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงเหรอ
ไปมาทุกบ้านส่วนมากจะขอขอ item มากขึ้นของพี่แต่ก็คือพอแล้วเท่านี้เลยได้เลย
<laughs> อะไรดีอ่าเป็นไอ้นี่ละกันเอาทาตาละกันสีทาตา เพราะอย่างน้อยสีทาตาน่าจะเอาไปเล่นอะไรได้เยอะ
อ่า เปลี่ยนไหลลุกไหลลุก
อ่า
ไม่ค่อยมีใครหยิบที่ทาตาเนาะ
เพราะว่าแก๊งเนี้ยมันสามารถเอาไปเขียนเป็นคิ้วได้
จริง ค่ะ
แล้วไปทำเป็น liner หรืออะไรได้ก็สามชิ้นนี้น่าจะทำให้ total look ได้อะ
ค่ะ
เออ น่าจะแบบ finish look ออกมาน่าจะสวยอะไรอย่างนี้
เอาละเอาละ โอเค สุดท้ายแล้วค่ะพี่แต่เดี๋ยวจะให้พี่แต่ฝากผลงานก่อนแล้วก็ฝากธุรกิจด้วยค่ะ
ได้ค่ะ อุ้ยก็ตอนนี้เพลงใหม่ล่าสุดพี่แต่ก็ไป feat กับพี่กอล์ฟ Fucking Hero เนาะก็ลองไปฟังดูกับเพลงอะไรวะ เป็นการนำเพลงเก่ามา cover ใหม่ อะไรวะ
เออ
พูดก็ไม่ดี ใช่แล้วก็เดี๋ยวเตรียมเพลงของพี่กระแตด้วยค่ะที่น่าจะ
เออ ค่ะ
on ประมาณก่อนสงกรานต์ ใช่ ก่อนสงกรานต์แซบแน่นอน ให้ทุกคนรู้ไปเลยว่าเดี๋ยวแม่จะมีเพลงเลยสิบเพลงรวดหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่
แต่เดี๋ยวไปรอฟังว่าได้เพลงไหนบ้าง ไม่แน่อาจจะเห็นพี่แต่ออกมาแรปเปอร์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันไม่ยากหรอกลองดู ฝากให้ทุกคนติดตามกันนะคะ แล้วก็รวมถึงแน่นอนค่ะ เค ที Cosmetics เพราะว่ายิ่งถ้าสนับสนุนแบรนด์พี่แต่เยอะพี่แต่จะยิ่งผีบ้าในการทำเพลงมากขึ้น เพราะมีทุนในการทำเพลง
เลิศ เลิศตรงนี้
ไม่แน่เพลงหน้าฉันอาจจะแบบทำแบบกราฟิกแบบยิ่งใหญ่
เออ ให้มันจบ
การ
เออของของงบสักสิบล้านดูซิว่าจะทำออกมาประมาณไหนซิ
ให้มันจบ อ่า
ถ้าทุกคนอยากเห็น อย่าลืม เค ที Cosmetics นะคะ
แล้วก็ปีนี้เป็นสปอนเซอร์ เอ็ม ยู อีกไหม
ว้าย เป็นคำถามที่เจอใครก็ถามทุกคนเลย บอกแม่ปีหน้ามา เอ็ม ยู ไหมปีหน้าลงอีกนะอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าอาจจะยังเป็นอยู่ค่ะ เพราะว่าจริงๆเวทีนี้ทำให้พี่แต่แบบว่าทุกคนได้เห็นพี่แต่แบบเยอะขึ้น เวทีนี้มันทำให้ทุกคนได้เห็นความเต็มที่ความตั้งใจที่ผ่านมาของเราทั้งหมด แล้วก็ ดีมากมีความสุขดี
ขอบคุณพี่แต่นะคะวันนี้ที่
ค่ะขอบคุณมากเลยขอบคุณค่ะ
ให้ชิมาเคาะโต๊ะค่ะ สุดท้ายให้
ยินดีมาก
ให้พี่แต่ทำท่าเคาะโต๊ะหน่อย
ก็ท่าท่าเราไง
เออเออเออเคาะโต๊ะ
มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วหนูก็เหมือนดึงดึงสะโพกตัวเองขึ้นมาโดยใช้แขนดึง
อ่ะก๊อกละหนึ่งก๊อกละ
เออแล้วหนึ่งสองสามเคาะโต๊ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ